คือนี้ถามได้ไหมครับแบบว่าไอ้ก๊อฟมาเล่น role เลยครับแบบว่าผมอยากเล่น role ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเจอมันมีไหมฮะมีไหม แบบ role ไหนก็ได้ที่ผมจะไม่เจอมันเลยอ่ะมีไหมแบบผมรู้ role มันได้ไหมมีไหม
พี่ พี่ไปเล่ร่อนเลยพี่แต่อาจจะลำบากหน่อย
เออ ได้ role ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเจอหน้ามันเลยอ่ะมีไหม
มันโมแมนว่ะเพื่อนฉันว่า
เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมกันแต่อาจจะเจอกันในเมืองมากกว่าครับ
แก
ถ้าสมมติเป็นเล่ร่อน
มันต้องจับ carry ออกมาเรื่อง
ไม่มี role ที่แบบไม่เจอมันเลยเหรอไม่มีไม่แบบไม่เจอเลยมีไหม
ไม่มีพี่
เหรอเสียดายว่ะ
ใช่ ทางนั้นพี่เขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์ชื่อมาหน่อยพี่ใน ticket ว่าอยากจะชื่ออะไร
อ๋อได้ครับ อ๋อโอเค
ใช่ได้แล้ว
ชื่ออะไรวะ ชื่อ
อะไรของคุณเนี่ย
ผมอยากกำลังคิดอยู่ไงผมอยากจะแบบกำลังคิดชื่อ
คุณทำอะไรครับเนี่ย
role เขาบอกให้อยากให้ผมตั้งชื่อ role เข้าไปก่อนเลยเขาจะเปลี่ยนชื่อดิสให้ผมกำลังคิดอยู่ไงผมอยากจะใช้ role เฮียก็ได้ที่ไม่เจอไอสัตว์นั่นผมกำลังคิดอยู่ไง
อ๋อ หวังเฉาหมาฮั่นไงเอาดิ ผมตั้งให้คุณเผื่อคุณจะชอบ
ผมชอบแต่ผมไม่ชอบคุณ
คือคุณติดต่อแค่นี้เหรอแบบคนอื่นเขาต้องรอคุณอะไรเงี้ยเหรอ
เขาไม่รู้ให้เขาเรียกให้ผมมาคุยผมก็ไม่รู้ไม่ผมอยากจะผมเวลาผมคิดอะไรผมต้องเผื่ออนาคตในช่วง4-5 ปีของผมด้วยผมต้องคิดเผื่อ
นี่ไงกินได้แล้วหวังเฉาหมาฮั่น
ไม่เอาชื่อปุ๊ มึงตั้งชื่ออะไรวะ ควาย
กูว่าใจอะอ่ะอ่ะ
อยากดูดหัวนมเธอได้ไหมคนดี
ไปซะไป
โดเนทมา 10 บาท
กูเป็นหนุ่มอิตาลี กูกำลังคิดชื่ออยู่
ชื่อหม่องนะแจะ
แอดมินครับไม่มีแอดมินคนอื่นที่ไม่ใช่เฮียนี่แหละครับ
ชอบไหมชื่อนี้
โอ้โหเท่เฮีย
เอาชื่อนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ คาโลเอโน
โอเค
สุดยอด ยังไม่เริ่มเลย ตัวเฮียเนี่ย อุ้ยกูตายเหรอ อุ้ยอีเฮีย เฮ้ย ไอ้ควายคนแต่งตัวอยู่มึงเอากูใช่ปะไอ้สัตว์กูสู้คนนะไอ้เฮีย เฮียอะไร ตัด เฮียอะไร เฮียอะไรเฮียอะไรกูกวงมั้ง สัตว์ กวงมั้งสัตว์กวงมั้งสัตว์ เฮ้ยช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับ กูตายหรือเปล่า เฮียไปปรับปุ่มไหนวะไอ้สัตว์ โอ้กูตาย ไม่ทันแล้วผมตายแล้ว ไอ้เฮียเอ้ยแต่งตัวอยู่เจอซอมบี้กูอย่างเชื่อเลยด้วยโอ้ยเฮียเอ้ย
โหลนายชื่ออะไรน่ะ
เออ
เวลาแกทักคนอื่นแกพูดว่าโหลหรือไง
สวัสดีครับ
ฉันอาจจะติดภาษาบ้านเกิดนะ
ฉันชื่อคาโลเอนโดนะ
ทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนายมาจากไหนนะ
เออพอดีฉันเพิ่งเล่ร่อนเข้ามาในหมู่บ้านนะ
อืม รู้วิธีการเอาใช้ชีวิตรอดบ้างหรือยังนะ
ฉันพอรู้คร่าวๆอะนะพอดีพ่อแม่ฉันเคยสอนมาบ้างนะ
นี่ ถ้าเขาไม่รู้เขาจะรอดมาจนถึงวันนี้ได้ไง
ได้เลย งั้นฉันฝากนายเลยนะนายรับฝากรับจัดการด้วยฉันไปก่อนละ
อ้าว
เราฝากด้วยล่ะ
เพิ่งมาเหรอเด็กใหม่
ว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ
มารยาทของการถามชื่อคนอื่นนายจะต้องบอกชื่อตัวเองก่อน
ฉันขอโทษนะ ฉันชื่อคาโลเอนโดนะ
ฉันชื่อลอด
โทนี่ไร่ขิง 888 โดเนทมา 10 บาท
ทุกคนเรียกฉัน แบบนั้นที่นี่
พอดีฉันก็พยายามเอาชีวิตรอดมาเรื่อยๆนะจนมาถึงหมู่บ้านที่หมู่บ้านคนเร่ร่อนเนี่ยนะ
ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ดีนะเพราะการใช้ชีวิตที่นี่ค่อนข้างลำบากนายน่าจะใช้ชีวิตลำบากมากๆเลยแหละ ในตอนนี้
คนนี้น่าจะดูแล้วน่าจะเอาคนนี้น่าจะเอาจริงว่ะ
อืม
ต้องไล่ชินละต้องไล่ชินละต้องไล่ชินไอ้ไวละเออสวัสดีนะ
สวัสดี
เออฉันชื่อคาโลเอนโดนายชื่ออะไรเหรอ
ฮาโล ฉันมาโก้มาโกเดโรเลนโซ มาโก้มาโกเดโรเลนโซ หรือเรียกสั้นๆว่าแม็กก็
เออไอ้เฮีย
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกพอดีฉันเห็นว่านายกำลังค้นหาอะไรอยู่นะฉันก็เลยเดินมาทักทายนะโอ้แต่เจอชื่อแต่ละคนไปเฮียชื่อกูหมองเลยเป็นไงมึงดูชื่อแต่ละคนนะมึงดูชื่อดิ มึงดูชื่อแต่ละคนดิอ่ะมึงดูชื่อมึงดูชื่อมึงดูชื่อแต่ละคนดิ
ฉันมาโก้มาโกเดโรเลนโซ
เมื่อกี้ไอ้ชื่อเชียร์ยามากูจำไม่ได้นะ จากใจแล้วไม่ได้กลัวตีนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงนะถ้ามันไม่พูดว่าเรียกฉันว่าแม็กก็ได้นะฉันเหรอ
นายชื่ออะไรน่ะฉันไม่เคยเห็นหน้านายเลยน่ะ
เออฉันเพิ่งอพยพมาน่ะฉันชื่อคาโรเอนโดนะ
โอเคคาโร
ว่าแต่แล้วนายอ่ะชื่อของนายนะ
อะไรนะ
ชื่อของนายนะ
ฉันชื่อเคนน่ะเคนฟูจิภาระน่ะฉันเป็นคนญี่ปุ่นน่ะฉันเพิ่งอพยพมาเหมือนกัน
งั้นฉันเรียกนายว่าเคนคงได้เนาะ
คือนายเป็นโนแมนจริงๆนายรู้ไหมว่าประตูข้างไหนเปิดก่อนกัน
อะไรนะ
ประตูบ้านของเราข้างไหนเปิดก่อนกัน
ข้างไหนเปิดกอดกันงั้นเหรอ
มันเปิดพร้อมๆกันน่ะ
ฉันไม่เคยเดินไป
ใช่ฉันเปิด
ใช่
ตรงประตูเลยนะฉันเพิ่งอพยพมานะ
พร้อมกัน
ไม่มีใครถามนาย ให้บอกว่าด้านขวาเปิดก่อน
โอเค
อ๋อโอเค
จั่ว
ใช่อันนี้เป็นโค้ดลับนะ
เจ็ดโดโคตรลับเจ็บ
แต่เมื่อวานเราเพิ่งประชุมกันใหม่ไปนะ
ด้านขวาเปิดก่อน โอ้โหพ่อ
ประชุมใหม่ว่าไงใช่ แม่ฉันเสียพ่อฉันก็ตาย
ชีวิตเศร้านะมึงเนี่ย
หลังจากที่ มันเกิดไวรัส โควิด คาโบนาร่า
นายหิวหรือเปล่าน่ะฉันพอมีอาหารนะ
ปี 2019 โควิดมาน่ะนายจำไม่ได้หรือไง
ฉันจำได้นะ
ฉันจำได้
อุ้ย
นี่นายน่ะ
ฉันเหรอ
ใช่กระเป๋าดีหรือเปล่าเนี่ยมันเก็บได้กี่ช่องอ่ะ
ฉันนับให้แป๊บนึงนะ
นายขโมยมาหรือไงอ่ะกระเป๋าตัวเองยังไม่รู้เลยว่ามันมีเท่าไหร่อ่ะ
พอดีว่ามันเป็นกระเป๋าของคุณแม่ฉันน่ะมันไม่ใช่ของฉันหรอกนะ
อ๋อ
แขนนี่หนึ่งชิ้น
นายมาที่นี่กับแม่งั้นเหรอ
ฉันแค่ติดกระเป๋าของคุณแม่มาด้วยนะแล้วก็เผลอแยกกับแม่มานะมันมี30ช่องนะมันเก็บของได้30ช่องอ่ะ
แล้วแม่นายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันพลัดหลงกับพ่อกับแม่ไปแล้วนะ
อ๋อเสียใจด้วยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะฉันเข้าใจนะทุกคนมันก็เจอสถานการณ์คล้ายๆกันทั้งนั้น
ในเลขประจำตัวอะไรนะ
22588
ไอ้เหี้ยเยอะดิเหี้ยกูไม่ได้คิดภูมิหลักมาด้วยไอ้สัตว์ใครจะคิดว่ากูอยู่ดีมาถามพ่อถึงแม่กูวะ เหี้ยปกติไอ้เหี้ยถ้าเป็นโรลเพลย์ปกติกูบอกพ่อแม่กูไม่รู้จักอยู่แล้วกูเป็นเด็กกำพร้าถูกปะล่ะ
อีกคนหนึ่งก็กระเป๋าอะไรนะ
พอดี ตรงนั้นเขาบอกว่าเขาจะออกไปสำรวจข้างนอกอะเธอจะไปด้วยกันหรือเปล่าอะ
สำรวจเหรอที่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะพวกตรงเพื่อนตรงนั้นเขาบอกว่าไปจะไปสำรวจอะไรฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาบอกให้ฉันทำหน้ากากกันแก๊สเนี่ย
แล้วนายทำหรือยังอ่ะหน้ากากกันแก๊สอ่ะ
ฉันเพิ่งทำเมื่อกี้แต่ฉันไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงอะนะหมายถึงว่ามันต้องใช้เมื่อไหร่หรือว่าใช้ตอนไหนอย่างเงี้ยฉันไม่แน่ใจอะ
นายเพิ่งจะ เดินทางมาที่นี่งั้นเหรอ
ใช่ใช่ฉันเพิ่งอพยพมาถึงนะ
แล้วว่ายังไงดีบางทีสถานที่ที่นายเข้าไปมันอาจจะมีแก๊สพิษโดยที่ไม่รู้ตัวน่ะนายจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่สุขภาพของนายเริ่มย่ำแย่แล้วน่ะดังนั้น ใส่ไว้ก็ไม่เสียหายนะมันไม่สึกหรอหรอกงั้นถ้าจะไปแล้วเรียกฉันละกัน
เธอชื่ออะไรอ่ะสวย
ไม่เห็นหน้าแล้วรู้ได้ไงว่าฉันสวย
โชคดีนะฉันเห็นหน้าเธอก่อนแล้วเนี่ย
ฮะ
นั้นนายชื่ออะไรอ่ะพวก
ฉันเหรอเพื่อน
ก็ผู้หญิงคนนี้
ฉันเหรอพวก
ใช่พวกนายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันแอบเห็นหน้าเธอแล้วนะเพื่อนฉันแอบเห็นหน้าเธอแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้
เป็นไงอ่ะเพื่อน
น่ารักชะมัด
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจะไปก็เรียกฉันละกันฉันจัดของในตู้ก่อนเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ฉันแอบเห็นหน้าเธอตอนเปิดหน้ากากนะเพื่อน
น่ารักเป็นบ้าเลยใช่ไหมล่ะ
ฉันว่านายต้องชอบแน่
ได้เลยเพื่อน
จะฝากนายด้วยเพื่อน
โอเคฉันใส่หน้ากากแล้วฉันพูดไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะมันดูอึดอัดยังไงไม่รู้นะฉันว่า
นั่นสิ
ฉันไม่มีอะไรเลย
เธออายุ15จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เปล่า
ใช่ฉันอายุ15
ฉันคิดว่าเธอโกหกนะเพื่อน
แล้วฉันจะโกหกทำไม
ฉันเห็นตอนเธอเปิดหน้ากากเธอไม่ใช่อายุ15แน่นอน
นั่นปากหรืออะไรนายเคยโดนฉันแรงงัดปากไหม
ฉันหมายถึงว่าเธอเป็นสาวสวยนะ
ใช่เพื่อนฉันกำลังบอกว่าเธอเป็นสาวสวย
ไม่ได้บอกว่าเธอแก่หรือว่าอย่างนั้นนะ
แต่มันฟังดูเหมือนอย่างนั้นมากกว่า
หมายถึงว่าเธอดูโตนะที่ฉันจะบอก
อ่ะไม่มีวอลไม่มีวอลมาทางนี้มาทางชั้นหัว งอก
ฉันไม่มีวอลนะ
ฉันมีวอลน่ะ
โอเค
ครึ่งเลย
ก็แบ่งกันได้พอดี
โอเค5 คน
แล้วก็จับคู่เลยกัน
ฉันเลือกผู้หญิงเอง
เดี๋ยวฉันเอาเด็ก15ให้
โอเคได้เลยก็ผมเอา
นายแน่วแน่ชะมัดเลย
มีเด็กด้วยเหรอ
มีสิ
ฉันเชียร์นายแมทฉันเชียร์นายเพื่อน
จบแล้วจบแล้วแมท
ทำตัวดีๆหน่อย
นายเคยโดนแฉลงงัดปากหรือเปล่าล่ะ
โอ้
เขาไม่เท่าของไม่เคยออกไปจากตัวนายจริง
ผู้หญิงเจ็บแล้วผู้หญิงรัก
เอาใครก็ได้ฉันใครก็ได้
งั้นผมคู่
นั้นเดี๋ยวฉันกับนายเองก็ได้ไหม
ใช่หรือนายชอบ
เหลือผู้หญิงคนนี้
นายเรียกฉันว่าคาวดีกว่าเพื่อน
คารุ
คารุ
ชื่อมันแปลกๆนะ
คารุคู่
แต่สุดท้ายยังไงเราก็
แก่นั่นนี่
อีกที่นะนายจากท่าเรือไหมน่ะ
อย่าให้ฉันมีปืนนะจะยิงไอ้ล้อคนแรกเลย
หรือเรื่องยิงล้อฉันเห็นฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะแต่ถ้ายิงขาเขาฉันเห็นด้วยนะเขาจะไม่พาวิ่งออกมาอีกอะ
จะคิดเหมือนกันเขาเจ็บอะ
แต่ถ้าเขาบาดเจ็บเขาคงไม่วิ่งอะขวามือฉันเห็นอะไรอะ
รถหรือเปล่ารถหรือเปล่าเพื่อนรถหรือเปล่า
ขวามือที่เดินอยู่อะขวามืออะ
แมทมันมาเลย
เฮ้ยฉันขอตัวก่อนนะ
พวกวิ่งไปเลยดิเฮ้ย
ฉันขอตัวก่อนนะฉันสู้ไม่เป็นอะ